ภาพสะท้อนชัดๆเรื่องต่อไปที่เราคุยก็คือเรื่องสภาล่มเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
คือถ้าดูทรงแล้วเนี่ยเอาเอาในหัสเดิมเริ่มต้นก่อนก็คือว่าไอ้เจ้าร่างพระราชบัญญัติ บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดเนี่ยนะซึ่งความจริงเนี่ยเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยเห็นด้วยหมดเพราะว่าไอ้เนื่องจากไอ้ปัญหา
ครับ ครับ พี เอ็ม สองจุดห้า
เอ่อพี เอ็มสองจุดห้า แล้วก็ปัญหาไอ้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 ฝุ่นข้ามพรมแดนอะไรต่างๆเนี่ยนะรวมถึงเรื่องของเอ่อไอ้การใช้พลังงานไม่สะอาดเนี่ยเขาก็เลยมองเห็นตรงกันว่าควรจะต้องมีตัวพรบนี้ก็ตอนที่เสนอกันเนี่ยล่อเข้าไปเจ็ดร่างนะฮะ
อืม ครับ อืม โอ้โห
ก็มีร่างของพรรครัฐบาลเองมีร่างของพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันที่นำเสนอโดย
อืม
คุณอนุทินนะฮะพรรคภูมิใจไทยมีร่างของพรรคเพื่อไทยของจุลพันธ์
ครับ
มีร่างของ ภาคประชาชนที่เขาตั้งก่อก่อตั้งเครือข่ายอากาศสะอาดแล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโหวตเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
ลงมา สองหมื่นสองพัน กว่าคนมีร่างพระราชบัญญัติของ พลังประชารัฐคุณตรีนุชเทียนทองเสนอแล้วก็มีของ คุณล่มธรรมขำนุรักษ์จากประชาธิปัตย์แล้วก็ยังมีอีกฉบับหนึ่งของใครวะเดี๋ยวก่อนอ่ะของพรรคประชาชน
อืม ครับ อืม
นะฮะก็โดยภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์เจ็ดร่างแล้วพอเสนอเข้าไปผ่านวาระแรกเนี่ยก็ให้เอาร่างรัฐบาลเป็นหลัก
เป็น เป็นหลักแล้วก็คนรัฐบาล
แล้วก็กรรมาธิการก็ไปแปรยติมานะแล้วก็มาเข้าวาระสองวาระสามนี่แหละ
อืม ครับ
ซึ่งมันมีอย่างที่ว่าสองร้อยเก้าสิบกว่ามาตราเนี่ยก็ค่อยๆไล่กันมาเรื่อยก็พิจารณาเมื่อวานเนี่ยมันมาอยู่ในห้วงเวลาที่เริ่มมีปัญหาก็คือเอ่อมาตรายี่สิบสอง
อืม อืม ครับ มาสะดุดอยู่ตรงนั้น
นะ อืมซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีมีอาการเอ่อกระท่อนกระแท่น
อาการตั้งแต่ช่อง ตั้งแต่มาตรา สิบห้า สิบหก มาแล้ว
อ่ามันก็กระท่อนกระแท่นแล้วก็มีผู้เสนอทำนองเหมือนกับว่าเดี๋ยวจากจะพักการประชุมจะไปเอ่อขอ
อืม อืม ขอไปกินข้าวก่อน
อ่ากินพักกลางวันเสร็จแล้วอยากจะกลับมาคุยเรื่องไอ้ถนนทรุด
อืม อืม อ่าเอาไปเอามาพอไปกินข้าวเสร็จกลับมานะทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าเนี่ย
อ่า
เอาเลื่อนไปครั้งถัดไปก็ได้ คุณดิศรเพียงเกต เพราะว่าปัญหาเร่งด่วนนาทีนี้คือเรื่องของถนนทรุดที่หน้าโรงพยาบาลวชิระ
อืม อืม
และที่สำคัญผมไปเห็นคุณจิรพรสินธุไพรเนี่ยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเขียนใน Facebook ของตัวเอง ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นสสพรรคเพื่อไทย
ฮะ
เขียนสั้นๆว่าพรบอากาศสะอาด ประชุมตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้องค์ประชุมไม่มีปัญหา จนกระทั่งตกลงกันว่าจบที่มาตรา ยี่สิบแปดทับยี่สิบสามทับแปด
ยี่สิบสาม อ่า
จะหารือเรื่องด่วนถนนยุบ ปรากฏว่าพอมาถึงมาตรา ยี่สิบสอง สภาล่มทันที มีพรรคไหนกลัวจะมีอภิปรายพาดไปบริษัทซิโนไทยหรือเปล่า ใช้คำนี้เลย
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาเรื่องของ ถนนทรุดมาโยงเข้ากับเรื่องของการประชุมสภาที่
แล้วก็ไปโยงเข้ากับบริษัท
ทำให้มันมีปัญหา ซิโนไทย
รับเหมาของของตระกูล อ่า
ของนายกรัฐมนตรีค
อ่า
รับ
ทีนี้ สถานการณ์ตอนนั้นก็คือพอถึงมาตรายี่สิบสองเนี่ยก็มีการนับองค์ประชุมก่อนโหวตอะไรประมาณนี้นะก็
อืม
โดยหลักองค์ประชุมต้องมีสองร้อยสี่สิบหก
ครับ
พอนับเสียบบัตรปั๊บ มันมีสองร้อยสี่สิบห้า
อ่าหายไปหนึ่ง
แล้วก็มีคนยกมือเออผมไม่ได้เสียบบัตรครับขออนุญาตเพิ่มอ่ะก็เพิ่มเสียงเข้าไปอีกหนึ่ง
อืม ครับ
ก็มันก็จะเป็นสองสี่หก
ก็ครบพอดี
ก็ครบองค์ประชุมปรากฏว่าทางพรรคประชาชนทางคุณวิโรจน์
ครับ อืม
และกำลังสิมันโรมบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า
อืม
เสียบบัตรไปแล้วไม่ใช่ว่าจะมาขอขานเพิ่มอีกหนึ่ง
อ่าอ๋อเบิ้ลเบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ล
<laughs>
ก็เลย พักการประชุม
อืม
และตรวจสอบการลงมติก็ปรากฏพบว่าคนที่ลงมติด้วยวาจาเนี่ยเสียบไปแล้ว
อ้าวก็ไม่ถึง
ก็ต้องเอาออกหนึ่ง
นะ
เอาออกหนึ่งก็เหลือสองสี่ห้า
โอ้
เจงกระบง
เจ๊งกระบงก็
<laughs> สภาล่มทันทีปิดประชุมไป
ประธาน คือคำว่าล่มนะฮะ ไม่มีใครอยากใช้นะแต่เมื่อองค์ประชุมไม่ครบประธานก็สั่งปิดประชุม
อืม
มันก็อีหลอบเดียวกันนั่นแหละคือก็สภาล่ม
อ่า
นะฮะพอล่มแล้วเนี่ยมาโทษกันไปโทษกันมาดิพี่โก้ครับ
ก็มันเริ่มจากวิโรจน์ก่อน
ครับ
วิโรจน์ก็โพสต์ผ่านทวิตแอปพลิเคชัน X เนี่ยนะบอกว่าองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะอาจจะถูกต้องแต่ร่างรัฐบาลฉบับนี้เนี่ยพรรคตัวเองหมายถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม ครับ
เสนอเข้าสู่สภาสสของพรรคนั้นก็ต้องมีสำนึกและรับผิดชอบต่อร่างกฎหมายตัวเองไม่ใช่ทิ้งร่างกฎหมายให้เป็นภาระของพรรคอื่น
อืม
เราพร้อมแบกให้แต่การกระทำเช่นนี้มันสะท้อนถึงความไร้ความรับผิดชอบมากเกินไป
อืม
ขณะเดียวกันเขาก็เอาตัวเลขขึ้นแฉเลยคุณวิโรจน์มีกราฟิกนี่
โอ้
นะว่ามีคนมีคนมาลงเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อืมแยกเป็นพรรคๆเลย
นะนี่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 ก็ก็บอกว่าเนี่ยพรรคประชาชนก็อยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อไทยนี่เหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด
อืม
กล้าทำเหลืออยู่ สิบสอง แล้วก็เนี่ยที่เหลือก็อย่างที่เห็นพลังประชารัฐเหลืออยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ พรรคพลังประชารัฐนี่ศูนย์เลย
ครับ โอ้
<laughs> ไม่อยู่กันสักคน
โอ้
นะฮะแล้วก็ประชาธิปัตย์อยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ก็ยอมรับแหละว่าว่ามันมีหายไปแต่ไอ้ที่อาการหนักเนี่ยก็คือเพื่อไทยที่มีตั้งร้อยกว่าเสียงเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็ทุกคนก็ไปโฟกัสไปที่เพื่อไทยสิ
อืม ครับ อืม
ว่าอ้าวทำไมร่างตัวเองแล้วไม่อยู่ล่ะ
อืม
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะแล้วทำให้องค์ประชุมล่มทำไม
ครับ
พอเกิดอาการนี้ขึ้นมาจิรพรก็เลยต้องออกมาโต้ไงว่าว่า
อืม
เอ่อไป อ้างเรื่องการเมืองการเมืองเรื่องไอ้ถนนยุบไป
ครับ ครับ
ส่วนจุลพันธ์ จุลพันธ์ก็มาตอบโต้บอกว่าขออนุญาตชี้แจงกรณีองค์ประชุมในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเนี่ยนะ
อืม
ก็บอกว่าอ้างว่าไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวแต่เป็นร่างของทุกพรรคที่เสนอร่วมกัน
อืม
และการรักษาองค์ประชุมต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่ฝ่ายค้านทำไมตอนโหวตเลือกนายกมีตั้งสามร้อยสิบเอ็ดวันนี้หายไปไหนหมด ถ้าฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านอยู่กันครบจะมาถามหาพรรคเพื่อไทยทำไม
อืมอืม
แล้วก็บอกพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้ทอดทิ้งกฎหมายฉบับนี้หรือไม่อยากให้พรบอากาศสะอาดเดินหน้าแต่ความจริงคือเมื่อเข้าสู่โหวตลงมติสุดท้ายมีสสจำนวนหนึ่งอยู่นอกห้องไม่เข้ามาเป็นองค์ประชุมอดสงสัยไม่ได้ว่าเพราะสภามีมติร่วมกันแล้ว ว่าจะเลื่อนไปสัปดาห์หน้าเพื่อเปิดทางให้มีพิจารณาปัญหาเรื่องถนนสามเสนทรุดตัวซึ่งเชื่อมโยงกับนายกหรือไม่พูดเหมือนจิรพร
อืมอืม คุณจิรพรครับ
แล้วก็ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วอ่าพอออกมาอย่างนี้ก็
อืม
ภูมิใจไทยก็อยู่ไม่ได้แล้วสิ
ครับ
ภูมิใจไทยก็ต้องออกมาตอบโต้อ่า
อืม ทั้งภูมิใจไทยและก็ทั้งพรรคประชาชนเนี่ยนะโดยเฉพาะคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรที่พี่โก้พูดถึงเมื่อสักครู่นั้นเนี่ย
ฮะ อ่า อ่ะคุณวิโรจน์ก็มาอธิบาย
โอ้โห
อีกดอกหนึ่งอ่ะคุณเอาคุณวิโรจน์แล้วกันเดี๋ยวผมเอาภูมิใจไทย
อ่ะ คุณ คุณคุณวิโรจน์นี่ดอกอ่าดอกใหญ่เลยนะ
ฮะ
นะฮะเป็นเรื่องที่ อ่าไล่ทีละประเด็นเนี่ยนะฮะประเด็นแรกนะที่พรรคเพื่อไทยอ่าบอกว่าเป็นร่างนะที่ทุกพรรคการเมืองเสนอ
อืมอืม
นั่นก็เท่ากับยอมรับแล้วว่าพรรคเพื่อไทยก็เป็นเจ้าของร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วย ในเมื่อพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแล้วว่าจะทิ้งร่างกฎหมายของตัวเองก็ไม่เป็นไร
อืม
อันนี้คือเจ็ดร่างและเป็นเจ้าของทุกพรรคแต่สุดท้ายเพื่อไทยนะก็ไม่ให้ความร่วมมือตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่านะครับ ตัวเองนั้นเนี่ยแม้แต่ร่างของตัวเองแท้ๆก็ยังไม่ให้ความสนใจนะฮะถัดมานะฮะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประชุมคุณวิโรจน์ก็พูดเหมือนที่พี่โก้บอกไปเมื่อสักครู่ ว่าในสมัยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและร่างกฎหมายของพรรคประชาชนเข้าสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรเราก็เป็นองค์ประชุมให้กับร่างกฎหมายที่เราเป็นผู้เสนอทุกครั้ง
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเป็นร่างของตัวเองความรับผิดชอบของเจ้าของร่างเนี่ยต้องมาด้วยต้องอยู่ด้วยแต่นี่กลับกลายเป็นว่าตัวเองเป็นเจ้าของร่างและก็ไม่อยู่นะอันนั้นก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าเนี่ยสมัยตัวเองเป็นรัฐบาลและเขาเป็นฝ่ายค้านเขาก็ยังทำแบบนี้
อืม อืม แต่จุลพันธ์พยายามจะอ้างว่าเอ้ยมันไม่ใช่ร่างของพรรคร่วมแล้ว
นะ อืม อืม
เป็นร่างร่วมกันแล้วเพราะเอาเจ็ดพรรคมารวมแต่แต่พูดจริงๆเอ่อถ้าดูท้องเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ อืมครับพี่โก้ครับ ครับ
ดูสตอรี่แล้วเนี่ยเพื่อไทยเสียนะ
เป็นจำเลยเลยตอนนี้เป็นจำเลย